สบายดียามค่ำพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาเด้อ ควายกำลังกลับเฮือนกลับซานมัน โอ้ย เป็นฝูงเลยพี่น้อง 10 2 4 6 8 10 12 12 โตพี่น้องเอ้ย นี่ก็ลูกเขยพ่อน้องหลีดเนาะพี่น้อง
เมื่อไรเนี่ย
เคยพ่อน้องหลีดเพิ่นมายืมสอบ เพิ่นมายืมมัน
เช้าเพื่อนลัง
ถ่าน
ห่านสีเขียวหูจักโย ฮะ ห่านลังสีเขียว
คนละภาคทางกับ ห้านค้า
ห่านลังสีเขียวห่านค้าสีเขียวหูจักโย หินโน่นที่ภาคปอตาขึ้นมานะ แลมันสิอยู่กงกันขามมาเด้เพื่อนลังโมเดลสูงๆอ่ะดิ
จักสอบ เพิ่นมายืมรถไถ ป้าเต็มขากะลีได้
พัน ที่เอ็นตาซื้อก็ยังพอซื้อ สบายดีพี่น้อง ถ้ามันมีเงินคือแต่เก่าโอ้ย ก็เอาไว้แล้ว เก็บเงินเพิ่นบ่มีคือเก่า
เฮาข่อยบ่มีเงินซื้อไว้นะ อันนี้เพิ่นสิเอาไปส่ง
แต่เก่าที่ว่าของพ่อใหญ่อ้อยเฮาซื้อไว้ซื้อไว้เนาะ แต่ว่ามันเพิ่นบ่คือเก่าเฮาก็ บ่มีเงินซื้อไว้แล้วเอาเลย
เงินเฮาไว้เฮ็ดอย่างอื่นแหน่หั้นนะ
ไปจ้างพ่อใหญ่อ้อยแหน่หลายอย่าง
แม่นมันหลายอย่างเฮาก็ค่าใช้จ่าย
เลยบ่ได้ซื้อไว้
เพิ่นมายืมรถไถ เพิ่นสิใส่น้ำมันให้บ่ รถไถเฮา ไปส่งให้เจ้
คุณดินพี่น้องเอ้ย
คนที่ยามแลง อยากได้ไว้อยู่เฮาก็ได้
ขายเขาก็ขายราคาถูกๆนี่ จริงๆว่าสอบละ100แล้วมันเต็มปานนี้
โอ้ย สอบไปรอดก็ยังล่ำเอา
มาขายแถวท่าสอบละ120บ่ได้
มันเต็มเนาะ เอาสวัสดีค่ะป้าลุง อาบน้ำแล้วเลยเด้อป้าลุงเด้อ ใส่อาบน้ำแล้วได้น่ะนิ่มเนื้อหวานอีก อยู่ได้เหี่ยว ไม่รู้ความแข็งแรง
ยุ่งให้เบิ่งด้วยฮะ
ยู่ยู่ยู่ ยู่
ยุ่งให้พอเบิ่งดู
ป้าเฮือนหลังนี้เบิดปูนบักหลายๆเนี่ยเนาะ
หรือว่า
อัน
ผมก็สิจักตัน
แบบว่าเขาเอาเมื่อน้ำน่ะก็สร้างเขาเอาเมื่อน้ำน่ะก็บ่ว่าโอ้พี่น้องเอ้ย
เบิดปูนลายอีหลี
ไงกระสอบมันน่ะพี่น้อง
ขนาดว่าเทรอบนี่ก็ยังเบิดต้นกว่าล่ะ32
เห็นบ่
33สอบ
ทิ่มไปเนี่ยก็เท่าได้สอบบ่
เบิด โอ้ยมันร้อยกว่าสอบพู้นบ่
เนาะ น่ะเฮือนหลังนี่พี่น้องเอ้ยเบิดไปหลายปูน
เหล็กอีกก็เบิดหลาย พวกเหล็กเทปอกเทพื้นเฮาก็ใส่เหล็กใหญ่เบิด
อย่าไปอย่าไป
ออกมากระทางลูก กว้างขึ้นมาเลยครับเอ้ยแบบนี้ ขึ้นมาอีกแล้วเลี้ยวเลี้ยวล่างกันง่าย
แม่น
โยโยโย่
น่าอารมณ์ดี สบายดีไปลูกนะแม่จ้ะ ให้พ่อเฮ็ดให้เบิ่งแล้วพ่อเฮ็ดให้เบิ่ง
นี่นี่นี่ ถูกแล้วสบายดีป่ะลูกไว้ไว้ไว้เฮ็ดได้บ่ได้ไว้ ให้ป่ะลุงอยู่ไส ซี่ซี่ป่ะลุงเด้
สนใจน้ำเป็ดน้ำไก่เอ้ยยังหูจักสบายดียังสบายดียังบักหลานะ ช่วงผมหล่อๆนี่ เออ ก็บ่คิดว่าอัน ฮะเออหลีดน้องหลีดก็ออกมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เอื้อยออกมาแล้วเอื้อยออกมาหาแล้วนี่ ป้าจบ่จื้อมันพี่น้องเอ้ย แห้งก็ใหญ่เมื่อน่ะ <laughs> 14 15
เข่าบ่บัด
คือเฒ่าแท้พอดาวว่ะ
บ่แม่นเจ็บ
ป้าดส่งก็มาขาด <laughs> ขาดแน่แต่ป้านว่าหมากัดเลย
โอ้ยส่งแบบใหม่ให้มัน สนิทกัน
<laughs> ก็เข้าใจอยู่ว่าเห็นแฟชั่นยุคใหม่
คันเขาป่านี่ยุงกัดเลยนี่
เอ้า
มีแต่ผู้งามๆบัดนี้
เมื่อบัดนี้บ่ได้ถือ
ป้านี่
วีมือ
ออกมาแต่บ้านฮะก็สิมาหวีผมอยู่หน้า <laughs> ผู้น้องก็ได้แต่แนมเบิ่งเอื้อยผู้ ส่องเบิ่งข้างหลัง
คือไรดอกอีกนะ
ไปกันมาเลย
มาแต่ใช้นี่ลิ
เออ ฝากเครื่องลงเยอะ ฝากเสือ
โอ้ขายเสื้ออีกขายเสื้อออนไลน์
ใช้เครื่องออนไลน์บ่
เสือ
ฝากไว้ใช่บ่
แหลกก็เปลี่ยนกัน
มาแต่ปักซองผู้นี่ คือบ่บอกแน่เนาะ
ฝากไปใช่บ่
ใช่เนี่ย บุรี
ฝากไปใช่เนี่ย ทางใช้เนี่ยกับฝากมาพี่
คือบ่บอกแน่สิไปเอาอัน สั่งเครื่องในบักแตงมาฮอดแหละเพราะว่า เขาขึ้นไปเพราะว่าเขามาแหละ <laughs> ลีก็บ่บอกแม่ว่าสิขึ้นปักซอง ในบักแตงทุ่งซ้ำนี่ดอกซ้ำนิ้วมือนี่ดอก
ไปบ่ไปน้องเอ๋ยบ่
แทนหานะผู้สาวนะฮะอุ้ม
หาผู้สาวเลยไปน้องผู้สาวเลย
ให้ผู้สาวอุ้มแน่ผู้สาว14 15
มาเอาอุมา ไหว ไปไปกับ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 
ไปหาพ่อใหญ่อ๋อยไป
ใช่พี่อ่อนนี่ใช่
ผู้พ่อใหญ่อ๋อยทางสวนผู้ไปทางพี่
ไปเมื่อไหร่เด้
แล้วเมื่อแล้วบ่
เราเห็นยัง
แล้วมาค้นเพื่อง แล้วก็ออกมาหาน้องนี่
ยีโป้เออปีอุ้ยดังมันเป็นยังไงนะ
เป็นยังเด้ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยมาจะปุ๋ยได้ลูกก็ได้หรือเลย
ใส่ให้ห้าตัวหนึ่ง
ปูให้เอาตัวหนึ่งมาสั่น
ใช่
<laughs> ปูอยู่คอกปู
เอาพี่ไหมปะมันเอือปะ ให้ก่อนให้ลูกก่อนนะ
ให้เอ้ยอุ้มนะ
โอ้ยยังขอเป็นนั่งนี่ให้กันอุ้
แล้วก็บอกอม สอนน้องออกมาหามาแหน่ มาเล่นมันกะ
พ่อใส่
พูนบ่เห็นมันดอก คำบอย3-4 มื้อผู้มันออกมา เองมัน ใช่ มา สิไปใช้ต่อเนี่ยบัดนี้มาเล่นน้ำน้อง <laughs> ให้เอ้ยมิวอุ้มนะลูกให้เอ้ยมิวอุ้มนะเอ้ยมิวพาไปเบิ่งเป็ดปะไปเบิ่งป่าปะ ปะผู้
ใช่ปลาปะ
ปะรีไปเกลือป่าปะให้มาเบิ่งปะ
ปลาอยู่ใช่ไหมเออแม่เกลือปลา
เดี๋ยว อยู่พูนละต้นม่วงพู
เจ๊
ต้นม่วงอยู่พูนอยู่น้องๆผู้ใด
เดี๋ยวอุ้มแล้วมือน้ำเหนื่อยได้แล้ว
เมื่อน้ำเอ้ยได้เด้อว่าซั่น <laughs> เอ้ยก็ได้ ซ้ำกันบ่จักความสูงหลีดกับมิวนี่
ชุบกลัว
เพิ่นเอารูปอันแต่เพิ่นยังน้อยเด้โพสต์ลงโอ้ยไปเข้ามาคู่มือนี่ <laughs> ว่ากันเว้ากัน ตุยพี่ดีแดง
เฮ้อ
อะไรเป็ด
อืม
ปูป่า
เดี๋ยว
โอ้ยดีเด้อมันสิเกลือได้บ่คำบ่เกลืออันเป็ดก่อน
เป็ดก่อน
ปิ๊บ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 เดี๋ยวถ่ายยาวก่อน
อันนี้บอกอาหารปลา
เม็ดน้อยๆแล้วอาหารป่านั้นมาถาอะไรได้
บ่มีไฟเหรอ
บ่มีเลย โอ้มันขึ้นมาถาเลย ลองวานมึงดูค่ะจักหน่อย
ป้าป้าป้า ห้องป่า
ทั้งปลาทั้งเป็ดหมดแล้วนะ
ก็ป้า
พูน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 
ป้ายังไปเนี่ย
ป้า เถอะพี่น้องเอ้ยมันหิว
ป้ายัง
พูน
เป็ดกินบ่เป็ด
เป็ดกับพ่อเป็ดลีดพ่อถ้าเกลือเป็ดก่อนจังหวานลง
เสือปลา เรียกปลายัง
ปลาลายปลาอยู่ปลาตะเพียนปลา นิล โอ้ยลายอยู่ มันหนักยังตัวน้อย ปลาลงเบิดฟูงเลยปล่อยไป
อืมอืม
ถ้าเกลือเป็ดก่อน
อืม ได้ดู
เกลือเป็ดกับขั้นเกลือแต่เว้นมันกับนั่น
ได้ดู
หิวไว้เกลือคำๆมาจังอัน
ไม่เห็นปีโป้มันขาบะ
หึ
เขาเห็นปีโป้มันขาบะน้องไอ้แข มันไหลน้ำลังรถไทย
มันขาเมื่อบ่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
มันเขาเห็นมัน
ใช่ป่ะว่าเป็น จะทำเหรอ เห็นป่ะ
จ้าดูจ้า จ้า
จ้า จ้า จ้า
เฮ้ย
เฮ้ย จะ
<laughs>
นั่น โดนตีได้ อ่ะฮะแค่เอกกับแม่แค่เอกอะ
แทงไงได้ไหม
อืมอืม อืมอืม
<laughs> มันยุ่มหมดที่บ่
ยิ้มยิ้มไอ้ยิ้มไปก็
มันยากระจุดเตา
กินอะไรเนี่ยเขากินเยอะเยอะ
ไว้ไว้ลอยไว้ไว้ เอามานำสิหอยไว้ก่อนบัดแล้วแม่ยาเกลือเป็ดจังมาเกลือมันใหม่ แต่เป็นไก่สิตกดินแล้วค่ะ น้ำได้ใช้นั่นนี่ ตะเหล่นอยู่ แต่หลีนยังน้อยนะบ่ว่าวแล้วหลีนนี่กับน้ำนะคุณไปได้กะเล่นถ้าพ่อใหญ่แน่กับหมอกับบ่ปานใด ใหญ่เป็นสาวเด้
กินขนม กินจังเลย ตีละ
น้องหลีนะคบมันผู้บ่าวบ้านได้ก็หลีด บ้านใด
อันนี้วะ
บ้านนวะ เป็นคบบ้านนวะพี่น้องเอ้ย คบผู้บ่าว
อุ้ย
สิเป็นอันสะใภ้ผู้ไทยและเฮ้ยเนาะ
เนาะ
เออ
ให้ไป
เดี๋ยวต้องว่าอันมักพริกก็เป็นมักเตี๋ยวมักอิหยังบ่
เตะมาเตะ
เออมาเตี๋ยวมาเตี๋ยวบ่
มาเตะกะปะ
ว่าจริงไข่ได้จ้ะ
คนชักเสีย แล้วไปเบิ่งคุณก็โปะปะ
<laughs> น้องหลีสิได้แฟนนั่นเป็นอันผู้ไทย
กับโกะกับโกะ ก็ได้อัน ตาว่าก็ยังไม่เข้าใจ แล้วเราว่าอะไร ตาว่าอะไร กูฟังบ่เข้าใจมาว่ะ จังเราเอาเนี่ย
ได้อันพ่อใหญ่สิได้ลูกเขยอันผู้ไทยแล้ว
บ้านได้บ่
ไทยนาพอง
นะว่า
นาหวา
โอ้
นาหวา
ทรงผมสิดเบิดมือนะบ่
<laughs> ว่าซั่น
อันอะไรอัน
ทรงผมสิดเบิดมือนะบ่นะ
สิดอยู่เบิดมือทรงผม
<laughs> หัวยันตกทรงเลยเนาะ
บ่แม่นช่างผมเบามิวบ่ เออโอ้ยช่างผมช่างตีเมียช่างผมตีเมีย
คบอันบ้านเดียวกันบ่นี่นะ สุก็สิไปนำกันเอาหล่อนเนาะ
บ่แล้วอันตั้งตอนแรกนะอันเฮาคบได้เมื่อหลายเดือนแล้ว แต่ว่า
อืม
แรงเฮียนี่มากแล้วเพราะว่าเหลือเขากันเช็ดกันมือเดียวก็คบกันเลย
<laughs>
เขายังพูดว่าอยู่ขนาดเขาแอบมานะ
น้องนี่ก็มีปลาคอคือกัน
ไม่เหมือน
มีบ่
ไปแหละตัวตะปูตีน
อืม มิวน่ะคบก่อนปะนะว่านะหลีดมาคบน้ำลังคบคนละคนอยู่ติ <laughs> เพื่อนใกล้ๆกันนะหรือจังใด
ใช่อยู่
เพื่อนใกล้ๆกันอยู่ แต่วิ่งใกล้ๆสิตกดิน
มันบ่ทันละเข้า เปลี่ยนกล้องหนา
จะถ่ายรูปมาน้อง ตัว17โต เปิดก็
ไม่น่าถ่ายให้แน่
ถ่ายนะได้ไหมเนี่ย